เดี๋ยวนะ
อ่าอ่าอ่า ต้องต้องให้คนที่รู้ใจพาเขาขึ้นเวทีไปแล้วก็เขาก็สิ อันนั้น เขาก็สิเล่นไปน้ำ
ร้านแกะให้ดินดี้ให้หนูหน่อย
แกะอะไรจ๊ะ
แกะดินดี้
อ๋อไม่ใช่เลเล่ลูกอันนี้ที่แขวนผ้าหนูยายจะเอามาแขวนหวีให้หนูแล้วก็ อ่าแขวนของให้หนูเนี่ยยายไปซื้อมาเมื่อวานเนี่ย
อันนี้ไม่เห็นเลยนะกินดี
อ๋อไม่ใช่เยลลี่ค่ะเยลลี่อยู่ในตู้นุ่นน่ะ
อาจารย์บอกกินดีเดี๋ยวหาจะให้เดี๋ยวไปหาให้
อืม โอ้แล้วพี่พลอยไปหาให้ <laughs> พี่พลอยไปหาให้
อิ๋วมันเหม็นอ่ะ
มันเหม็นนะคะเนี่ยมันไม่ใช่ของกิน ยายบอกแล้ว เห็นบ่มาเนี่ย
แม่แตน
มาในไม่นาทีไผ่จ้า
แม่แตนไปหาดินนี่ให้หนูหน่อย
โอ้โหหนูอยากกินเหรอคะ
แกงให้อันนี้เปล่าว่า
อ๋อใช่นี้เปล่าอ่ะอ๋ออันนี้ช็อกโกแลตเหรอคะ มีไหมล่ะลูก
นี่ค่ะ
มีค่ะโอ้ มีกี่เม็ดนะ ติ๊กตอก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 อืม
อาจารย์เขาก็ยังไม่มี
ช็อกโกแลตมาอยู่กับพี่พลอยดิลูกมาเอาเร็ว นี่อยู่กับพี่พลอยนี่ลูกมา
เก็บได้แล้วค่ะ อืม ไม่ได้
ไม่เอาเหรอคะ
ไม่เอา
แกะได้ไหมคะ
ถ้าเก็บไม่ได้อ่ะ
ดึงเลยค่ะดึงน้องเพชรดึงออก เอ๊บน่ะพี่พลอยดึงออก โอเค
อาจารย์แกะให้หนูหน่อย
ค่ะ
แม่แต่มันกินได้กินได้ไหม
กินได้ค่ะ
แม่แต่กินได้ไหมกินได้ได้
อ่า
อาจารย์แกะให้หน่อย
ค่ะ อืม
อืมกินนี่นี่ใจ
นี่ค่ะ อร่อยไหมลูก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะยังไงอะลูกไม่เห็นทำเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ นั่นไง ฮะอร่อยไหมลูก
อย่างนี้อะไร
อือเยลลี่อร่อย
นี่
เยลลี่อร่อย
จำได้ที่อะไรนะ
อืม ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว
อร่อย อย่างนี้นะ
เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวยายแตนเก็บของก่อนนะคะ
ได้
ป้าพันหกเลยขอบคุณค่ะ
ได้
จ๋า
ได้
เอาให้ตาเล่เหรอคะโอ้กินแล้วคิดถึงตาเล่ด้วย
ได้ด้วย
โอ้ให้ยายแตนด้วยขอบคุณค่ะ
อาจารย์
จ๋า โอ้ยอร่อยเลยค่ะอร่อยสุดๆเลยเหรอลูกขอบคุณนะคะขอบคุณคุณป้าขอบคุณ ขนมอร่อยอร่อยที่มอบให้หนูนะคะขอบคุณค่ะ จะไม่อันนี้ให้ยายเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ข้าของคอยทิ้งนะ
ชื่นใจแทน ขอบคุณค่ะ จุดๆเลยเหรอลูก จุดๆเลยเหรอคะ อร่อยจุดๆเลยเหรอคะ อืมเอาพูดให้ฟังสิ ขอบคุณค่ะไหนสักขอบคุณคุณยายก่อน ขอบคุณที่ส่งขนมมาให้หนูทานนะคะ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ ไหนนี่น้องเพชรดิน้องเพชรอุ๊ย อะไรหลุด ขอบคุณค่ะก่อนน้องเพชร ขอบคุณค่ะ เอาไหว้สวยๆลูกไหว้สวยๆขอบคุณค่ะ โอ้ยมีมือเดียว โอ้มีเยลลี่ข้างในด้วย อร่อยมาก
มีนี่ข้างในด้วย
อืม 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 อืม
เดี๋ยว จะไม่เล่นด้วยนะตรงนี้อ่ะ
ไหนนะลูกมีไหนตรงไหน ตรงนี้เหรอ ฮุบฮุบโอ้โหฮุบอืมระวังข้างหน้าหล่นนะน่ะ เนี่ยเนี่ยข้างหน้าตรงนี้มันจะหล่นนะเนี่ย อร่อย อร่อยสุดๆอืมกินเลยค่ะ ถ้าหนูชอบกินเลยค่ะ เพื่อน โอเคนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวยายแตนสิให้ให้เล็กหน่อยแล้วทำความสะอาดนี่ก่อนแล้วก็สิให้อาบน้ำโอ้โห ดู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  อร่อยมาก อร่อยชุดๆ อืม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  อืม ไอ้เฮ็ดเป็นดนตรีเขาเต้นอย่างเดียวล่ะ ร้านข่อย กินด้วยได้ไหมนะ อ้วนน่ะเอ้ยเขาไม่แพงนะเขาให้กินด้วยติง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 ดะดึงดะดึงดึงติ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 ง ติงดะดึงดะดึงดึงติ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 ง ติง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  โอเคค่ะ กินใจเย็นนะลูกแล้วมันติดคอ
หนูจะอ้วก
หนูจะอ้วกหนูไปทิ้งขยะเลยนะ ค่ะ หนูกินคำใหญ่โพด หนูกินคำเล็กๆสิลูกไปทิ้งขยะเลยค่ะไป